คุณผู้ชมครับหนึ่งความภาคภูมิใจในปีนี้ของเราคือการทำบทเพลงเจ้าฟ้าของคนเดินดินนะครับและนี่คืออีกหนึ่งโชว์พิเศษในงานนี้ครับห้าคนบันเทิงต่างค่ายต่างสังกัดมาร่วมร้องเพลงบนเวทีเดียวกัน สวัสดีครับ ผมเริ่มจากคนที่ตั้งใจที่สุดเลยครับผม คุณปั้นครับ
ครับผม
เอาความรู้สึกก่อนนะ เป็นไงบ้าง
ครับ ตื่นเต้นครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้ร้องเพลงนี้ที่ในในเอ็นให้เกียรติเลือกผมมาเป็นหนึ่งในห้านักแสดงนะครับ
อืม อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็ได้ร้องกับอีกทั้งสี่ท่านเนี่ยนะฮะถือว่า สุดยอดมากเพราะว่าทุกคนร้องเพลงเพราะมากครับ
ห้าคนนี้เนี่ยเพิ่งมีโอกาสมายืนพร้อมๆกันร้องพร้อมๆกันครั้งแรกแน่นอนต้องมีการปรับนู่นนี่นั่นนะคุณต้นครับคุณต้องปรับอะไรบ้างไหมฮะ
ก็ไม่ต้องเท่าไหร่คือจริง ๆ รู้จักเกือบจะทุก
ชอบคำว่าก็ไม่ต้องเท่าไหร่ของเขามากเลย
ดูมั่นใจ อากาศที่นี่ดูมีความมั่นใจในอากาศ
ไม่ใช่หมาย หมายถึงเรื่องเรื่องไม่พูดถึงเรื่องร้องแล้วกันพูดถึงเรื่องแบบเคมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืม
จะค่อนข้างรู้จักแต่ละคนอยู่แล้ว
ครับผม
ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาร่วมร้องเพลงนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แผนอย่างนี้มีความกังวลไหมครับ
ขอบคุณที่เชื่อมั่นมากว่าจะร้องเพลงได้ค่ะ
แต่แพนเค้กเก่งที่สุด
คือ คือเขา
พี่แพน
ค่ะ
คือเขาเป็นนักร้องกันหมดเลยไง
พี่แพนเก่งพี่แพนเก่งพี่แพนเก่ง
แล้วเราก็แบบคือก็ร้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็แบบไม่ได้ขนาดนี้พอมาเจอเพลงนี้ตอนฟังยังแบบอื้อหือก็ต้องขอความช่วยเหลือจากทุกท่านค่ะ